กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้หน่อยวันนี้ บอสพอโดนละ โดนจัดละ โอ้โห รางวัลที่หนึ่งไม่โดนเลยฮะ นะครับ
ว่ามัน AI หรือว่าคนจริงๆ
นะ เอาข่าวล่าสุดก็บอสพอแล้วเหลือบอสกันติดตามนะฮะบอสกันจะโดนไหมหรือบรรดาบอสเนี่ย 4-5 คนเนี่ยโดนหมด โดนแน่นอน นะไม่เว้นวรรคแล้วโดนแน่ นะครับ บรรดายาวไปถึงบรรดาแม่ข่ายด้วยนะครับโดนหมด นะครับ นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว นะนี่อัปเดตกันเลยนะครับบอสพอโดนรวบแล้วนะ นี่ข่าวเนี่ยหลายคนรู้ไปหรือยัง ได้แค่บอสพอคนเดียวใช่ไหมตอนนี้คนเดียวใช่แต่พอหลังจากนี้นะครับนะ ตอนนี้บอสพอโดนคนเดียว นะครับแต่หลังจากนี้นะมันจะทยอยออกมานะครับไม่ใช่เฉพาะ เพราะว่าอันนี้ทำกันเป็นเครือข่ายนะครับและมีผู้เสียหาย ตัวการหลักเขาจับก่อนอยู่แล้วนะครับ ตัวการหลักเขาจับก่อนอยู่แล้วเขาเริ่มจากการยึดทรัพย์เห็นไหมแล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะมีหมายจงหมายจับหมายเรียกออกมาตามทีหลังนี่ยังพูดไม่ทันขาดคำเลย รวบแล้ว เห็นไหมฮะรวบแล้ว ผมถึงบอกว่านี่ปฏิบัติการเนี่ยถ้าช้ากว่าโซเชียลเนี่ยโดน วันนี้ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับรวดเร็ว อ้าวก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ มาอัปเดตกันเป็น วันต่อวันเลย นะครับความเคลื่อนไหวของข่าวนี้ก็วันต่อวันเลยมาอัปเดตกันให้ฟังนะหลายคนนะติดตามข่าวนะจะไม่ตกข่าวมาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับนี่สดๆเลยนั่งอ่านข่าวกันวิเคราะห์ข่าวกัน ออกมาเป็นรายวินาทีเลย เจ้าหน้าที่รัฐ ลอยตัวผมว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย บรรดาเทวดา ลอยตัวยากแล้วล่ะฮะ นะครับวันนี้เนี่ยคุกไม่พอขังหรือเปล่าหลายคนบอกโอ้โห <laughs> ถ้าคนชั่วๆเนี่ยผมว่าขยายคุกเถอะ นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐชั่วๆขยายคุกเถอะ แต่คุกไม่พอขังเนี่ยนะครับ ให้มันรู้ไปเลยไม่พอขังคนชั่วเอาคนชั่วมานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำเป็นเทวดาศาลมีเครื่องเซ่นไหว้อย่างเงี้ยอย่าเอามาเลยให้เปลืองภาษีประชาชน นะครับ เอามาเลยให้เปลืองภาษีประชาชนสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเปิดการมองเห็นนะครับ นะเพราะหลังจากนี้เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ผมว่าเดินเร็วแล้วล่ะตอนนี้เดินเร็วแล้ว นะก้าวย่างนี้เดินเร็วแล้วล่ะนะครับ นอนคุก นอนคุกอะไม่อันตราย แต่อยู่ข้างนอกเนี่ยหวั่นโดนเก็บ สำหรับบอสพอ นะครับ <laughs> ไหนๆก็โดนกันแล้วแฉมาคุณอารีไม่ต้องกลัวคุณเชื่อผมดิไอคนที่จะแจ้งความจับเนี่ยมันเข้าคุกก่อนที่มันจะมาแจ้งความจับคุณน่ะ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมูลค่าความเสียหาย DSI รับเรื่องเนี่ยมันเร็ว ต่อให้มีการพาดพิงว่า DSI เป็นเทวดาหนึ่งในเทวดาที่รับเครื่องเซ่นไหว้นะ แต่วันนี้รับกันตาย นะต่างคนก็ต่างชิ่งต่างคนก็ต่างดีดเอาตัวรอดทั้งนั้นผมบอกได้แค่นี้ นะครับ อย่าไปกลัวเลย นะครับว่าใครจะฟ้องใครจะอะไรเพราะไอ้คนที่ฟ้องมันไม่อยู่ทันให้ฟ้องหรอก นะครับ อันนี้คือเรื่องจริง นะป่านี้เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับ นะกินข้าวก็ไม่อร่อยแล้วคุณเชื่อผมสิ ดิ้นไม่หลุดหรอก แล้วมีการขยาย นะครับทรัพย์สินมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ได้มาจากการไปรีดทรัพย์นะ ติดสินบน ได้มาแบบมิชอบหรือเปล่ามีการ นะครับเช็คเส้นการเงินทรัพย์สินนะครับของนักการเมืองเหล่านี้เกลี้ยง นะครับ เกลี้ยง นั่นแหละครับ ก็ผมถึงบอกไงว่ามันหัวใสเดี๋ยวนี้มันมีคนมีนายทุนสีเทาเนี่ยมันคอยรับแปลงเงิน สีเทารับแปลงเงินสีดำของบรรดาพวกที่จะเอาไปช่วยนักการเมืองเนี่ย แปลงเป็นคริปโตเคอเรนซีคุณเดินไปแถวห้วยขวางสินะมี QR code มีอะไรที่ เวลาจะซื้อของ คุณไปดูห้วยขวางเนี่ยแหล่งคนจีนจีนสีเทาเยอะขนาดไหนการจ่ายเนี่ยไม่ใช่จ่ายแบบเงินบาทนะโอนเข้าธนาคาร กรุงเทพไทยพาณิชย์กรุงศรีนะคุณไปดูนะ ตรงห้วยขวางเนี่ยมันโอนเป็นเงินดิจิตอลหมดแล้ว โอนไปต่างประเทศนู่นแต่สินค้าเนี่ยขายกันที่ห้วยขวาง นะครับ มันแปลงเงินเป็นเงินดิจิตอลมันแปลงไปเข้าหน่วยกระเป๋าของนายทุนนู่นอยู่ต่างประเทศนู่น แล้วสินค้าเนี่ยอยู่ที่ห้วยขวางมันก็ซื้อจับจ่ายกันไป ผมถึงบอกว่ามันเป็นกันมานานแล้ว นะครับเราต้องตื่นได้แล้ว ไอ้ที่พูดเนี่ยเอามาพูดให้พวกเรารู้หลายคนรู้อยู่แล้วแต่บางคนก็ไม่รู้ผมก็ต้องเอามาพูดให้ฟัง นะครับมันแปลงเงินเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่ห้วยขวางที่แหล่งคนจีนแหล่งนะ สิงคโปร์แหล่งคนที่แบบ ที่มันเอาเงินเนี่ยนะครับ สีเทามานะ แม้กระทั่งสินค้าทุกอย่างที่มันเขาเปิดร้านอาหารจีนร้านอาหารชาวต่างประเทศ เขาไม่ได้โอนเข้า ธนาคารในประเทศไทยนะเขาโอนโน่นเป็นเงินดิจิตอลหมดแล้วไปดูเลย นะครับมีเครื่องหมายในการชำระเงินคุณจะเห็นนะครับ เป็นเรื่องแปลกใหม่แต่ในกรุงเทพในเราเห็นกันลานตาหมดแล้ว นะครับ มันลานตาหมดแล้วแล้ววันนี้เราพร้อมหรือยังจะเปิดคาสิโนเสรี พร้อมหรือยังอ่ะพร้อมไหม พร้อมหรือเปล่าเอ่ย ข่าวมันหลุดออกมาว่าเนี่ยเล่นไพ่ไม่ถูกไม่ผิดกฎหมายเล่นป๊อกเด้งสมสิบไม่ผิดกฎหมายเล่นการพนันชนวัวชนไก่ชนควายไม่ผิดกฎหมาย นะวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าผิดนะ ผิดนะถ้าคุณไปเล่นในสถานที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับว่าเล่นการพนันได้ถูกกฎหมายเนี่ย ไม่ได้นะ โดนจับนะครับอย่าเข้าใจผิดนะว่าวันนี้นะรัฐเขาอนุญาตให้เล่นไพ่ได้ตามใจชอบนะไม่ใช่นะครับ คือกฎหมายเนี้ยไอ้ที่ประกาศออกมาเนี่ย คือมันมีข้อยกเว้น ว่าการที่คุณจะไปเล่นป๊อกเด้งสมสิทธิ์คุณต้องไปเล่นในสถานที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ถ้าไปเล่นตามแถวบ้านคุณโดนตำรวจรวบแน่นอนอย่าเข้าใจผิดว่าเล่นได้อย่างเสรีนะ ข่าวออกมาบอกเล่นได้อย่างเสรีไม่ใช่นะ ไอ้ที่เขาออกมาประกาศเนี้ยเพราะออกมาประกาศต้อนรับคาสิโนเสรีว่าถ้าคาสิโนเสรีเปิดอย่างถูกกฎหมายการเล่นการพนันก็ไม่ผิดไง คุณเข้าใจไหมมันเอามาต้อนรับคาสิโนเสรีแต่ข่าวคนไทยเนี่ยอ่านนิดเดียวเฮ้ยเล่นไพ่ได้แล้วเว้ยป๊อกเด้งนกกระจอกเฮ้ยน้ำตรงน้ำเต้าเฮ้ยชนกงชนไก่เล่นได้เสรีแล้วเว้ยไม่ผิดแล้วเว้ยตำรวจลองดูสิ มันมีนัยยะ การที่เขาออกประกาศมาเหล่านี้ก็เพราะว่า อีกไม่กี่เวลาข้างหน้าเราจะมีบ่อนที่ถูกกฎหมายและไอเนี้ยมันจะมาสอดรับกับบ่อนที่กำลังจะเปิด คนไทย ตาสีตาสาไม่รู้ก็ดีใจเฮียแม่ง ตอนเย็นกูเนี่ยเล่นไพ่นกกระจอกดีกว่า โดนจับนะครับ โดนจับนะครับ นะรัฐเนี่ยก็ปูทางไว้เพื่อที่จะ Entertainment Complex ได้ยินไหม คุณคิดไปตรงเนี้ยมีคนถามผมว่าคุณศิรวิทย์เฮ้ยเล่นไพ่ไม่ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมเล่นไพ่นกกระจอกสมสิทธิ์โอ้ป๊อกดงป๊อกเด้งชนงงชนวัวชนควายไม่ผิดกฎหมายแล้วผิดนะครับ เขามีข้อกำหนดอยู่ ว่าต้องเล่นในสถานที่ที่ได้รับอนุญาต นั่นก็คืออีกปีหนึ่งไม่ถึงปีเนี่ยคาสิโนเสรีเปิดนั่นนะถึงจะถูกกฎหมาย ชัดเปล่า ชัดหรือยัง โอ้ ไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าเอามาให้รู้เป็นข้อมูลในหัวเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้จะได้รู้ได้เท่าทันจะก้าวได้นะทันกับความรู้ของเนี่ยไอ้พวกที่เขาเคลื่อนไหวนักการเมืองจะแก้กฎหมายอะไรจะอะไรยังไงวันนี้เรารู้หมดแล้ว เราฉลาดแล้วเราไม่โง่เหมือนเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นพอพูดอะไรเราดักทางได้หมดเรารู้หมดเห็นไหมประโยชน์ของการฟังเฟซไลฟ์ TikTok Live และ YouTube Live เห็นไหม ประโยชน์เยอะเลยเห็นไหม FC ยังพูดเลยวันนี้มีใครไม่รู้มั้ง นะครับ นะมีความคิดเห็นยังไงฮะแสดงความคิดเห็น มานิดนึง คุณนัชชาบอกคดีแรกคดี นะ ผมบอกว่าคุณจะฟ้องกลับใครคุณตายก่อนที่คุณจะฟ้องกลับเขาเสียด้วยซ้ำ นะครับ แล้วคดีหรือเรื่องราวต่างๆถ้ามันชัด ประจักษ์กับโซเชียลส่วนมากก็จะไม่รอดนะเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคดีอะไรก็พลักแล้วพลักพลาดนะครับ วันนี้มีคนเขารุมกระทึง นะครับมีหลายตีนที่เขาพยายามที่จะนะทำเพื่อประเทศชาติพูดกันง่ายๆวันนี้ ไอ้คดีเนี้ยใหญ่โตมโหฬารเนี่ยเขาจะทำเพื่อชาติ วันนี้ถ้าใคร นะครับ ขวางทางตีนก็เรียบร้อยเนี่ยข่าวมันออกมาล่าสุดนะครับ DSI ทำงานแล้วนะนี่ข่าวนี่เอามาอัปเดตนะ DSI บุกตรวจอาณาจักร 63 ไร่ ดิไอคอนโอ้ ย่านหทัยราษฎร์กทมเนี่ยย่านหทัยราษฎร์เนี่ย 63 ไร่ เห็นไหมครับเขาจะขยาย ยึดทรัพย์แล้วเห็นไหม ทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายโยกย้ายได้นั่นคือนะครับปราการด่านแรก ส่วนทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอันนี้ออกจากเจาะ ลึกทั่วไทยนะเพิ่งออกมานะเนี่ย เจาะลึกทั่วไทยของรายการพี่ดนัยก็บอกว่า DSI บุกตรวจจับอาณาจักร 63 ไร่ ดิไอคอนย่านหทัยราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนำไปสู่การอายัด นะครับทรัพย์ นะครับวันนี้เนี่ยเอาตามกันให้ดีๆนะ <coughs> จะอัปเดตข่าวเรียลไทม์ให้นะครับ เดี๋ยวดูช่องอื่นให้ นะครับว่ามีสำนักข่าวไหนที่อัปเดตกันมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับก็พยายามอัปเดตกันให้นะ คนนี้ที่เทวดาฝากฝังไว้มีมูลค่าการเซ่นไหว้กว่าหมื่นล้าน อนาคตอาจมีคลิปเสียงสนทนาของบอสกับเจ้าหน้าที่ DSI ถูกปล่อยออกมาก็เป็นได้เอาชิบหายเทวดามีหลาย ที่มากเลย <coughs> เทวดา นักการเมือง สัมภเวสีนักการเมือง เทวดา DSI เทวดาสคบ โอ้โห เทวดาสตช. สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เทวดาหลายเทวดา มีเครื่องเซ่นไหว้ชัดเจน แล้วมีคนออกมาเปิดโปง ผ่านคุณเอกสายไหมใช่ไหม แล้วคุณเอกสายไหมก็บอกว่าการสนทนาของบอสกับเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ย DSI มีเป็นร้อยเป็นพันเรื่องไม่เคลียร์ นะครับนะ แล้วเรื่องที่ไม่เคลียร์เนี่ยหนึ่งในเรื่องที่ไม่เคลียร์กับเรื่องเนี่ย ดีไอคอนเนี่ย นะครับ ไม่เคลียร์ เว้นวรรคให้ วันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเครื่องเซ่นไหว้ให้ เทวดา DSI ด้วยเอาชิบหายละ DSI มึง นะครับข่าวเนี่ยออกมาเมื่อตะกี้เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ <coughs> นะครับ <coughs> นะ DSI ปูพรมแล้วแน่นอนฮะตอนนี้ DSI เขา วางแนวในการ ปูพรมยึดทรัพย์ นะวันนี้นะ คือเขามีกรอบนะไม่ใช่ยึดแล้วยึดเลยนะอย่าเข้าใจผิดนะ DSI นะครับเขาก็มีกรอบเวลายึดเพื่อตรวจสอบนะ บอกก่อนนะไม่ได้ยึดแล้วยึดเลยยึดเพื่อตรวจสอบ แหลงเวลาอยู่ประมาณสัก90 วัน นะตรวจสอบว่ามันยึดโยงมาจากธุรกิจที่ทำหรือเปล่า มันถ้ามันมีสายยึดโยงกันก็ยึดทรัพย์ ในช่วงนี้ก็ หมายจับก็เดี๋ยวก็จะทยอยออกมานะครับ นะ ผมพยายามอัปเดตให้นะครับ นะพวกเราก็จะได้ ข้อมูลที่ เที่ยงตรงนะ ก็มาชวนวิเคราะห์กัน อ้าว ด่วน ข่าวเพิ่งออกมาเมื่อกี้ นี่ยังฟังกันอยู่ไหมเนี่ย เขาบอกด่วนตำรวจสอบสวนกลางจับบอสพอคาสคบ จับคาสคบเพราะสคบเรียก บอสพอมาให้ปากคำเพิ่มเติมใช่ไหม ตอนแรกบอสพอบอกขอเลื่อน ถ้าขอเลื่อนคือขัดหมาย สคบเรียกนะเนชั่นลงมาเมื่อกี้ เนชั่นลงมา1 นาทีเมื่อกี้เนี่ย นะครับ1 นาทีเนี่ย บอกว่ารวบบอสพอคาสคบเรียบร้อยแล้วนี่แสดงว่าออกหมายจับแล้วนะครับ รวบเรียบร้อยแล้ว